สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับชินจียุอี ชินนี้หวดไซนะครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับในส่วนของตรุษจีนนะครับวันนี้ผมก็นะครับมีนะฮะในส่วนของนะครับข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญมาฝากเพื่อนๆต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเช่นเดิมนะครับแน่นอนครับสำหรับ2เหรียญที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทางเรานั้นยินดีรับซื้อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะฝากเพื่อนๆนะครับนักสะสมทุกท่านนะครับตั้งใจฟังรายละเอียดของเหรียญให้ดีๆนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับว่าเหรียญแบบไหนรับซื้อเหรียญอย่างไรไม่ได้รับซื้อนั่นเองนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งทาง Siam Channel นะครับไม่มีการทำใบรับรองในการซื้อขายหรือประเมินราคาแต่อย่างใดนะครับทางเรานั้นรับซื้อจริงอย่างแน่นอนนะครับข้อมูลที่ให้เป็นข้อมูลที่เรารับซื้อจริงๆขอแค่ทุกคนมีจริงครับมาดูในส่วนของข้อมูลของ2เหรียญนี้นะครับดูง่ายๆแต่ขายได้จริงที่นี่นะครับรับเงินกันสดๆอย่างแน่นอนเลยนะครับมาเหรียญแรกนะครับที่ทางเรานะครับจะรับซื้อจากผู้ชมทางบ้านนะครับเพื่อนๆทางบ้านนะครับใครที่มีเหรียญ10อยู่ในมือที่เป็นพระเศียรเล็กๆแบบนี้อยู่ในมือนะครับสังเกตด่วนเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีนะครับเรารับซื้อจำนวนมากนะครับบอกไว้เลยว่ารับซื้อจำนวนมากนั่นเองครับเหรียญ10เหรียญนี้ทำไมทางเราถึงรับซื้อนะครับจุดประสงค์ง่ายๆเลยนะครับคือเหรียญนี้ผลิตค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองครับไม่มากนะฮะอยู่ประมาณอันดับที่3นะครับในส่วนของอันดับหนึ่งนั้นก็เป็นนะครับ100 ปีนะครับขออภัยครับในส่วนของอันดับหนึ่งนะครับเหรียญ10 บาทนั้นคือปี 2533 นั่นเองครับรองลงมาคือปี 2536 ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับคือผลิตน้อยอันดับที่3นะครับที่เรารับซื้อนะครับเพื่อนๆครับเป็นปีอะไรมาดูกันครับนี่ เพื่อนๆไปเจอแค่นี้ก็ขายได้แล้วนะครับขอเยอะๆหน่อยนะช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าราคายังไม่แรงเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านงานใช้ถ้าไม่ผ่านงานใช้แรงแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นที่เป็นแบบตะวันตกดินแดงๆสวยๆหน่อยนี่ราคาสูงครับแต่หลักพันให้เลยนะครับสำหรับต่อเหรียญนะครับในส่วนของเหรียญปี 2541 นั่นเองครับ41 ผลิตออกมาประมาณ 900,000 กว่าเหรียญนะครับตามข้อมูลนะครับถือว่ามากมายอยู่และปล่อยออกมาทั้งหมดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับเหรียญนี้ยังหาไม่ยากนะครับยังสามารถเก็บสะสมได้โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้านะครับพ่อค้าประชาชนนะฮะที่มีเหรียญผ่านมือเยอะๆสังเกตง่ายๆเจอปี 41 แล้วเก็บไว้เลยสะสมไว้เยอะๆนะครับ30 40 เหรียญ100 เหรียญ 1,000 เหรียญนะครับก็ส่งประเมินราคากับ Siam Channel นะครับเรายินดีรับซื้อกับทุกท่านนะครับสำหรับปีนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ปี 2531 นะครับ 2533 เราก็รับซื้อครับที่เหลือเนี่ยยังไงก็ขอพิจารณาไปตามรูปแบบก็แล้วกันนะครับมาในส่วนของเหรียญที่2นะครับเหรียญนี้ต้องบอกว่านี่ครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หลายท่านนั้นนะครับก็ต้องบอกว่ามีอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าบางคนนั้นก็ไม่ฟังข้อมูลใดๆบางคนก็อาจจะดูมาจากช่องที่เขาไม่ได้รับซื้อจริงเขาใส่ราคาที่เกินความเป็นจริงนะครับเพื่อที่จะเรียกยอดวิวยอดไลค์ต่างๆนะครับแต่ทางเรารับซื้อจริงนะครับต้องบอกไว้เลยว่าเรารับซื้อในราคาที่เราซื้อได้เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ over perfect เป็น10ล้าน8แสน9แสน1ล้านอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านไปดูมานะครับก็ต้องบอกไว้เลยว่าอย่างนั้นเราไม่มีการประเมินให้นะครับมัน over perfect เกินไปนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับด้านหน้านั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของพระพันปีหลวงนะครับแบบนี้นะครับหรือว่าพระราชินีเขาเรียกกันว่าเหรียญ10บาทพระราชินีในรัชกาลที่9นั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าพลิกหลังกลับมาทุกคนต้องบอกว่าเฮ้ยเราอาจจะมีก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูกันแล้วกันนะครับผมจะให้ข้อมูลอย่างนี้ครับนี่ เหรียญนี้ครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับพอพลิกกลับมาแบบนี้เนี่ยมาถึงจุดนี้นี่หลายท่านก็อาจจะบอกว่าผมมีครับผมมีครับผมมีครับแต่จริงๆแล้วทุกคนไม่ดูข้อมูลอีกจุดหนึ่งที่ผมให้ดูนะครับท่านลองสังเกตตามผมนะครับว่าเหรียญของท่านเป็นแบบนี้ไหมด้านหลังนี่จะเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะประจำพระองค์นะครับก็จะมีนะครับกำกับเป็นในเรื่องของงานนะฮะเฉลิมพระชนพรรษานะครับ75พรรษาอย่างนี้นะครับ12 สิงหาคมอะไรอย่างนี้นะครับที่เขียนไว้พ.ศ. 2550 อย่างนี้นะครับประเทศไทย10 บาทอย่างนี้เหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าท่านคิดจะขายให้เราเนี่ยเรายืนยันว่าเราซื้อในสิ่งที่เราซื้อเท่านั้นนะครับเราไม่ได้ซื้อทุกเหรียญนะครับทำไมถึงไม่ซื้อทุกเหรียญนะฮะเพราะเหรียญนี้ผลิตออกมาทั้งหมดนั้นประมาณ7,500,000นะครับไม่ไหวแน่นอนถ้าจะซื้อเหรียญละ 3,000 นี่แย่แน่นะครับสูงสุดเราซื้อที่เหรียญละ 3,000 นะครับสตาร์ทหลักร้อยไปจนถึงหลัก 3,000 เป็นแบบไหนทุกคนตั้งใจดูนะครับตั้งใจดูให้ดีนะครับว่าเหรียญนี้ทำไมผมซื้อนะครับถ้าใครเจอแบบนี้นะครับผมสตาร์ทหลักร้อยนะครับ สังเกตนะครับสังเกตตามนะฮะแค่หมุนเหรียญนะครับดูนะครับดูนะฮะ ดูนะครับดูนะครับทุกท่านครับนี่ขอแค่เหรียญของคุณเป็นเฉียงเฉียงแบบนี้ผมสตาร์ทหลักร้อยให้แล้วนะครับนี่เอาแบบนี้นะครับทุกคนนะจำไว้นะครับแค่เหรียญของคุณนะครับเป็นของขวางแบบนี้นะครับผมเริ่มสตาร์ทหลักร้อยแล้วนะครับสตาร์ทหลักร้อยจะไปแตะหลายร้อยแล้วนะครับในส่วนของเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับไม่ตรงดิ่งขึ้นไปนะฮะไม่ตรงดิ่งขึ้นไปนะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูนะครับทุกท่านครับสังเกตดูเนี่ยฮะดูเหรียญในมือผมนี่นะครับนี่เห็นไหมครับแบบนี้ก็เริ่มมีสตาร์ทซื้อขายให้แล้วนะครับแต่ถ้าเหรียญนะครับพอหมุนแล้วปรากฏว่านะครับจำให้ดีนะจำจุดที่ผมบอกให้ดีนะครับเหมือนเข็มนาฬิกาทวนไปฝั่งซ้ายถ้านะครับที่เป็นตราสัญลักษณ์เนี่ยประจำพระองค์เนี่ยดิ่งลงมาแบบนี้เลย 3,000 ครับ ดิ่งลงมาตรงๆแบบนี้นะครับ 3,000 นะฮะเพราะฉะนั้นนี่นะครับตรงนี้นะครับนี่คือข้อมูลที่เรารับซื้อผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่านะครับหลายๆคนนี่ก็อาจจะนะครับไม่ทราบถึงข้อมูลที่ซื้อของเราแล้วไปดูข้อมูลอื่นมาแล้วก็มาประเมินกับเราเนี่ยนะครับบางท่านก็บอกว่านะครับ อาจารย์นะผมไปขายที่หนึ่งได้2 ล้าน3 ล้านนะเขานัดผมนะฮะอะไรอย่างนี้นะครับนัดผมจะมาที่บ้านยืนยันว่าท่านกำลังเจอมิจฉาชีพนะครับเพราะว่าจะมีการทำใบรับรองก่อนการซื้อขายแต่ที่นี่เราไม่มีนะครับใครมีในสิ่งที่เราต้องการนะครับที่อธิบายเรียบร้อยแบบชัดเจนแล้วติดต่อได้เลยครับโชว์อยู่บนหน้าจอครับนี่คือ ID ของ Siam Channel นะครับสยาม FC 555 นะครับบางคนติดบางคนไม่ติดตรงนี้แล้วแต่ว่าเครื่องของใครจะรับของอาจารย์ได้แต่ถ้าเป็น ID ด้านล่างนะครับรับได้เป็นล้านคนนะครับ @801AXIIR นะครับตรงนี้จำไว้ให้ดีนะครับย้ำต้องใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับ @801AXIIR นะครับท่านติดต่อได้ส่งมาประเมินราคาได้เลยขอแค่ของคุณมีในสิ่งที่เราต้องการนะครับท่านอย่าเลื่อนผ่านคลิปเราเป็นอันขาดแม้แต่เสี้ยววินาทีนั่นคือนาทีเงินนาทีทองที่ท่านข้ามไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Siam Channel ครับบอกว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับคงต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ